ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะของผู้หญิงนะเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะคะตัวนี้สายสะพายข้างเขาไม่สามารถถอดออกได้นะคะตัวด้านหน้าเขาจะเป็นผ้าลายซีนะคะสีน้ำตาลนะแล้วก็ด้านข้างเขาจะเป็นหนังสีดำนะคะนี่ ส่วนด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็มีช่องซิปให้อีกหนึ่งช่องนะคะวิธีการใช้งานของใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสะพายแบบนี้นะคะ นี่นะคะสะพายแบบนี้สวยๆนะคะใบไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้กันนะคะ ด้านในของใบนี้เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีอะไรนะแล้วก็มีช่องเล็กๆให้ฝั่งนี้หนึ่งช่องนะคะส่วนอีกฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะโล่งๆตัวนี้เป็นกระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าใบใหญ่นะคะสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนขนาดของใบนี้นะเดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ นุ่นวัดจากตรงกลางนะ ความสูงเขาประมาณ8นิ้วครึ่งนะคะโดยประมาณนะ8นิ้วครึ่งแล้วก็ ความกว้างของเขาประมาณ10นิ้วครึ่งนะคะแล้วก็ ฐานกระเป๋าของเขาตรงนี้ประมาณ2นิ้วครึ่งนะคะก็ใครสนใจใบนี้ลองดูลองชมได้นะคะเดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูอีกรอบ สะพายแล้วไซส์ประมาณนี้นะคะ